สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขสุขนะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่สกลคนวักมีนนะครับ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะพี่น้องมานะครับ หลังจากที่ ไปเฮ็ดบุญใส่บาตรแล้วมันนี่ก็ อ่า ว่างๆแล้วมากินข้าวได้ไหมพี่น้อง
เยี่ยมภาพว่ายังเอามือขึ้น อันลุงตู่
เอ้าเก๋สุภัตตาก็มากินข้าวกินน้ำเนี่ย
คนบ้านมีน
ยิ้มแล้ว อีกเรื่อง
ลุงตู่สกลคนบ้านมิน
เมื่อจากจานแล้วก็เรื่อง เมื่อจากจานแล้วเดี๋ยวนี้
สอง
โอ้คือจะเลื่อนอาหารเนี่ย
กำลังแซ่บผู้ใหญ่บ้านตัก
ปานสังกระจายเลย
เบิดประมาณ โอ้
สองจานเท่ากันหรอวะ
แซ่บหลาย
อืม
สุดยอดเลยครับมา
ในบ้านเบิดจานเดียวพี่น้อง
แต่ว่าตักหลายเทีย
แต่ว่าตักหลายเทื่อ
หลายเที่ย จานเดียวหลายเที่ย
โอ้ยสุดยอดไม่ได้แล้วแซ่บ
อันนี้เจริญอาหารครับเจริญอาหาร
พ่อแม่เขา
เจ็บแขนปวดแขนมาสั่นอุ้มบาดใหญ่มาสั่น
มาจ้ากินข้าวนำกันจ้า
น้อยเงี้ยเขาไป
อื มเอาอีกบ่เนี่ย
มากินเขาน้ำกันเด้อ
เงี้ยไป
อีกค่ะอีกตอนก็ได้ค่ะ
เออ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
สักสิบนาทีครับพี่น้อง
แซ่บยั่วๆนำกันเด้อจ้า
ทายคนดังแค่จะได้คนกระเบื้องทายคนดังครับ <laughs>
อร่อยอร่อยจ้ะ
ส้มตำแซ่บปลาแดงสุดยอดเลยครับ
ปลาร้าแซ่บปากแดง
ปลาร้าปากแดงครับ
อืม
จานสองแล้วนี่
บ้านแพงเริ่มหูจักหลายแล้วครับพี่น้องดังแล้วครับปลาร้าปากแดงสุดยอดครับ
โอ้ยหลวงพ่อว่าทั่วโลกเนาะ
อืม
ทั่วโลกทั่วประเทศ
ทั่วโลกทั่วประเทศแล้ว กับข้าวกับเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องแบบบ้านๆครับตำแจ่วนะครับ
กับข้าวกับอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง
แกง หมากยังเนี่ย ซุปหมักมี่
บวชบักอื้อ
อืม
ซุปบักมี่
อ่า
ป่นปลาโอ้ยอันอ้อมบักอื้อ
อ่า อืม
ซุปบักมี่ป่นปลาตำบักหุ่งยั่วๆปลาแดกแซ่บปากแดง
อืม วันนี้คุณแม่สุภาพจะไปเที่ยวไหนวันนี้
บ่ฮู้บ่ทันได้บ่ทันได้ตั้งเมนูอยู่
ไม่ได้เลาะทงเลาะแหลวบ่
ฮะ
ไม่ได้ไปเลาะทงเลาะแหลวบ่
ก็ว่าอยากไปอยู่แต่ว่าเบิ่งก่อนต้องไปหาอัน
แม่ไปเอาหยวกมาแกงอันนี้น้ำ
อืม
หยวก
เดี๋ยวมื้อแลงสิมีเมนูพิสดารให้พี่น้องเราได้เบิ่ง
<laughs> ไม่อย่างน้อพี่น้องพี่น้องไม่รู้พิสดารนะครับ
เมนูพิสดาร
โปรดติดตามตอนต่อไปครับอืม
โปรดติดตามตอนต่อไป
อืม
หมาก
บ่ใส่
เด้อพี่น้อง
ตะลิ่งปิงแม่
คนเฮ็ดบ่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ใหญ่บ้านมา
เพราะว่าพิสดารนี่แสดงว่าบ่บ่ได้ใส่คนเฮ็ด
อืม
เข้ามาพิสดาร เสื้อไผ่ไว้ก่อน
อืม
ไม่ได้ใส่คนเฮ็ดเด้อใส่มือเฮ็ดเนาะ
นะครับหลังจากที่บุญก็ จะเอ่อยังก็
มาแล้วรางวัลที่หนึ่ง มีทุนละสิบใบบ่คันทุนละสิบใบจังเอามาให้ข่อย
มื้อนั้นพี่น้องหลายๆ สองพันห้าพวกเนี้ยเอาผู้ละใบได้นี่
อืม ผมก็เบิ่งลอตเตอรี่กันนะพี่น้อง
ให้เอาผู้ละใบเนี่ยตัวใดบันไดสองพันห้าก็เลขอัน
มีทุนละสิบใบจังเอามาให้ข่อย อันทุนละสิบใบบ่มีข่อยก็บ่เอา
เลขฝาโลงแน่เลขอายุแน่เลขพศแน่เลขชื่อแนว ฝาโลงเอียง
ตัวไหนเนาะพี่น้องงวดนี้ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง พศกับศูนย์หนึ่ง
หกสามหกสี่มีหกยังเหลืออยู่หกสามหกสี่เนี่ยพศเก่าพศใหม่น่ะ
หกสี่เบิดแล้วครับ
อายุหกสิบสอง
หกสี่หกสามเบิดเลยครับหรือหกสอง
เกิดพ่อแม่แม่ผู้ละเสียแม่
โอ้
เกิดพศศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์สองศูนย์
บัดนี้อัน เอาเอารูปไปวางไว้ซื้อบ่ได้เขียนอันชาตมรณะแม่ถือรูปเขาไปเขาฟันลูกศูนย์บือศูนย์บือเขาไปว่าบ่เขียน
อืม
แล้วเราสื่อสารลูกหลานเราได้ ขึ้นแรกบอกขึ้นแรกน่ะ บอกว่าพอพอเศร้าเจ็บทุกหม่องเลยพะนะสำบาย
เราไปกินน้ำส้มเนาะ
วันนี้ขึ้นสองถือรูปเข้าไป เป็นหยังจังบ่เขียนให้พอ
อืม
อืม
คือบ่เขียนให้มันนั่นข้างล่างให้มันแล้วเนี่ย เนี่ย เขียนชื่อให้พ่อนี่เขียนแล้วจังแล้วบัดนี้บ่บ่เข้าฝันยังมิดซีรี
ยาฆ่าโควิด
ต้องหูโตเบิดแหม อืม โลกมื้อนี้สติมันดีเนาะแล้วก็เมื่อยไปซื่อๆแหมโลกมื้อนี้สติดี
นั่นแหละ
นี่เลยได้แบบ
ข้าวอ่อนบอสแซ่บ
สอนมาให้
บ่บ่น่าเชื่อ
เอาสอนไม่บ้างค่ะ
ครับ
อืม
เขียนเขียนล่าพ่อ
ตักไปแล้ว เอายกไว้รถ
พบปะสังสรรค์ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่
เพราะโนมันซ่อนถือกันนี่
อืม
รับกินร้านนานะคะเด้อร้านนานะคะเด้อ
<laughs> นั่นน่ะ
เอ้ยตั้งพูดได้ไหม
มาใส่เอาเด้อ เคยบ่เห็นแล้วจักเที่ย
โอ้แซ่บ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 
ยังสิตักใส่
คนเฮานี่ก็ได้การแล้วเนาะสังเกตเบิ่งพี่น้องกัน ตอนสมัยยังเป็นเด็กน้อยก็เข้ากับไผก็ได้ เล่นกับไผก็ได้ พอเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่เล่นกับไผก็ยากเด้ครับ ถือเนื้อถือตัวนะครับ
ค่ะ
พอเวลาเฒ่ามากกับบัดนี้ก็ เขากับไผก็ได้อีกคือเก่าครับ
เอาสั้นของเจ้าของก็ได้ เอาซ่อนของเจ้าของก็ได้เจ้าสิเอาบ่จะไปเอามาให้
อืม เฒ่ามาแล้วบ่ถือเนื้อถือตัว
เขียนไว้หมดทุกอย่างเนาะ
อืมทยอยอิ่มทีละคนทีละคนแล้วก็เริ่มก็อิ่มแล้ว
ไปชุดเดียวกัน
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปแล้ว
เอากุญแจโกดังนั่นนี่
เอาแบบชุดเดียวกันเลย สิบใบเลย
บอกเมิด
คนพร้อมแล้ว
เอาชุดเดียวกันสิบใบเลย
แม่น ผู้ตั้งใจสิไป
ว่าแม่นวางวางแผนเลย
หลังจาก ที่กลับจากนี้ก็เห็นในสภาพว่าสิไปกินปลาเลาะทุ่งบ่พี่น้อง กินปลาเลาะทุ่งเลาะแหลวว่าซั่นเด้ จักสิเป็นจั่งใดดอก ขันเพิ่นพาไปก็สิเดี๋ยวสิไปเก็บตกบรรยากาศเลาะทุ่งเลาะแหลวให้เบิ่งพี่น้อง
นั่นน่ะถุงอ่ะลูกบวช
ซุมญาติโยมก็ ร่วมใจครับพี่น้อง หลังจากที่กินแล้วก็
เงินเงินเงินไปจ่ายแล้วนะ
เพิ่นสิมีเวียนของเพิ่นนะครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับล้างถ้วยล้างชามครับนะครับ
จังสิประกาศเอิ้น
เฮ็ดบุญครับด้วยความเต็มใจนะครับ อ่าสิปีใหม่แล้วพี่น้อง ให้ดวงดีโชคดีสู่ทุกคนนะครับเด้อลอตเตอรี่ก็โอ้ยหลายขนาดลอตเตอรี่ครับ คือซื้อตัวไหน อืม
มันได้ยินแต่มันยังพอดีว่าอีหนึ่งเขาเขาปฏิบัติธรรมพระวาสาธุสาธุ
ยายตั้งแต่มือที่เก่าก่อนหมู่มาสามคน มีสามคนน้อยไปอยู่นอนกับเรา
บวกไหม
เก็บตกเก็บตกครับ หลังจากนี้ก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง หลวงพี่หลวงพ่อก็ ทยอยเก็บกดแล้วครับ กลับบ้านกลับวัดไผวัดมั่นแล้วนะพี่น้อง โอกาสหน้าปีหน้าเจอกันใหม่
บ่บ่บ่มีเข้า
บ่มีเขาเก่าเลย ไปทางเขาบ่แล้วเก๋
กินไปยังป้าหน่อย
หมอบอกว่าได้สองสามมื้อแล้ว
ก็กินน้อยแท้
ทำใจลง นี่เราส่งข่าวเราไปเบิ่งมัน
ฮะ บุญไผบุญมันถึงก็
แหม
แก้วหกสามให้นะสอ
แดงกินน้อยเดียวนึง
แก้วหกสามมาให้ใบหนึ่ง โอ้ยของคอยห่วงห่วงไว้ตั้งแต่มือแรกไปซะไหน
เอาไหมแบบ
คำมันถือนะเจ้าให้คอยหาเปอร์เซ็นต์ได้อสั่นยาใจคอยแน่สั่น <laughs> คอยสไลด์เจ้าสั่นเลย
กระเป๋าอยู่กับพี่น้อย ว่ากระเป๋าอยู่ไอ้น้อย
พี่น้องเอาอันลอตเตอรี่ผู้ละใบสองพันห้า
อืม
ตอนแรกอยากว่าสิซื้อใบเดียวสองใบหั่นนะบัดนี้นั่งยุ่มกันหลายๆเฮาก็เนาะเอาผู้ใดอยากได้มาเลือกเอาสิแม่ก็โหเข้ามาเลยบัดนี้บึ้มบั้ม
อืม
แจกแจกแจกเลย
บึ้มบั้มบึ้มบั้ม
คนละใบคนละใบ
สองพันห้าค่ะโอนทันที
อืม
บ่เคยสิเรียกหลายปานนี้เดียว แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อแบบว่า เอา เอาบุญอันผู้ใดมีวาสนาก็ได้เท่านั้นล่ะสนอกหลายๆคนอยู่นี่สนอก ผู้ละใบผู้ละใบไป
หวยหวยเด็ดตัวไหนสอันอยู่งานศพน่ะเพิ่นดังตัวไหนครับ
พศศูนย์หนึ่งเราเกิด วันนี้ฟ้าโล่งกับหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อายุ อายุอายุเด้
อายุหกสิบสอง
มาหกสองคือหลายหก
มาเนี่ย
หกสิบสามปีนี้
สอง
อ่า
เออหกสิบสอง
หกสิบสอง
ทะเบียนรถ
ยังมาเต็มจ้อย
ทะเบียนรถอะไรนะวีรพงษ์นะ
เราเกิดกันยา
วีรพงษ์รถบัสหกสองเหมือนกันนะ
มาเนี่ยเราเกิดกันยาเนาะ มาเนี่ยอ่า
กันยากระกายมาแล้ว
หมายเลขทะเบียนรถเล่าคันเราขับประจำนะ สามสองห้า สองห้าคนก็ซื้อหลาย
อืม
ศูนย์หนึ่งแต่ซื้ออยู่ไม่ว่าซื้อรถศูนย์หนึ่ง
เอาเครียดในรูปเครียดว่าเมียน่ะเอารูปเจ้าของซื่อๆนี่มาวางไว้ เดี๋ยวน้อง
บ่มีวันที่บ่มีหยัง
เดี๋ยวน้องให้เบิ่ง นี่รูปเอามาวางไว้ที่แรกว่ามีบ่ทันได้เขียนอิหยังจักอย่างบัดนี้เลยถือรูปเข้าไปหาลูกพะนะ บ้านหนูนี่โน่
อืม
อืม
คือนี่โน่บ่
คล้ายๆอยู่นะตอนทรงผมจังซี่นะอ่า
คอยาวๆจ่อยๆคอยาวๆ
ส่งนั่นเนาะเอาส่ง
ตอนตอนนิโน่ทรงผมนี้คล้ายๆกันอยู่ตอนทรงผมนี่นะ
เนี่ยนี่รูปมาวางไว้ซื่อนี่บ่ทันเขียนหยัง
อืม
เนี่ย เอามาวางซื่ออันนี้รูปแต่เราเป็นบ่าวอันเถอะ
อืม
โอ้
เอาเก็บเบี้ยน
นี่นี่ว่าคือนี่โน่บ่
เดี๋ยวจะบอกเนี่ย
เออ
สายสายบ้างเด้อ
เออทางเดียวกันเบิด
นี่โน่มันไปคือพ่อลุงพุ่นน่ะนี่เด้
เออ
อืมอืมเป็นรุ่นไปจังซั่นล่ะ
เออ
ยาวๆ
นี่บัดนี้นี่ก็เลยเอาไปเขียนแบบนี้ให้นี่จังจังเศร้าฝันจังจังบ่เข้าฝันนี่ นี่ให้เอาไปเขียนแบบนี้
โอ้ยคิดฮอดคนฮอน
อืมยังว่าอยู่เนาะ
ให้เขียนแบบนี้ให้พ่อพะนะ
คิดฮอดคนฮอแหมแนวกินบ่มายัง
จังเศร้าบ่บ่บ่ฝันเลยบัดนี้มีซีรีส์ อีพ่อศูนย์แห้งแม่อีพ่อศูนย์หน้าดำหน้าแดงเขามาถือรูปเขามาพร้อมพะนะ
เขียนว่าจั่งใด
เป็นหยังจังบ่เขียนให้พ่อคือเฮ็ดแบบนั้นพะนะ
ไสๆเขียนมาจั่งใด
เขียนข้างล่างนี่ไง เขียนที่ว่าชาตะมรณะเนี่ย
โอ
นี่เขาเจ้าเลยเพจให้แล้ว
้ เออ โอ้บ่ซื้อหกสองไว้เลยเนาะ ทะเบียนบ้านใครเขาพูดหลายคนหกสองสอง
ก็เลยว่าโอ้ย ผู้ใดก็ว่าอายุเท่าไหร่หลายอยู่
มีถุงใส่บ่
ว่าตายตอนน้อยตอนยากับท่านเฒ่าเนาะ
นี่มายังนี่
อิ่มแล้วค่ะ
อ๋อ
แซ่บอยู่
อิ่มหมดแล้ว
มีถุงบ่
อ้าวโอเคครับพี่น้องเก็บตกแล้วบัดนี้ก็สิอำพาลาจอดแล้วบัดนี้ครับ
ไปตักเอาอีก
กลับแล้ว
กินอยู่หน้า
แก้วบอง
ขอบคุณขอบคุณอะไรครับ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยสุขุมสกลครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็
เรากินบ่หมดก็ให้แม่ไผเรา
ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุมสกลครับ
มักคือหยัง
ขอบคุณขอบคุณหลายครับ ที่เข้ามาเบิ่งแย่งครับ ร่ำรวยสุขุมสกลนะครับเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเด้อด้วยความปรารถนาจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ที่ทงหน้าจำหยังกระแซบ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ลองตัว
บองจำแล้ว